ผู้ชายหลงเสน่ห์ผู้หญิงที่มีสองสิ่งนี้ แต่วันนี้ผมมีสองสิ่งที่แม้ว่าคุณอาจจะยังไม่สวย แม้ว่าคุณอาจจะยังไม่เก่ง คุณก็ฝึกฝนและทำมันได้ และมันเพิ่มเสน่ห์ของคุณ คุณเปรียบเทียบได้เลยอะจากที่คุณไม่เคยทำกับคุณทำอย่างต่อเนื่อง ความแตกต่างมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ก็อยากให้ทุกคนนำไปใช้ซะ ข้อที่หนึ่งก็คือรอยยิ้มในวงเล็บ อย่างจริงใจไม่จริงโจ้ บางคนคุณเคยเห็นไหมแบบว่ายิ้มให้เราแบบเสแสร้งแกล้งทำเฮ้ยฉันเชื่อคนนี้ได้หรือเปล่าวะ แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดแบบโอ้โหยิ้มไม่หุบเลยยิ้มเช้าวันเย็นก่อนนอนนะครับ ก็อาจจะเกินไป แต่ถ้าเกิดมันเป็นตัวคุณ คือหมายว่าตัวคุณเป็นคนที่ยิ้มโคตรๆอยู่แล้ว ยิ้มเยอะอยู่แล้ว ยิ้มเก่งยิ้มตลอดเวลาที่คุยอยู่แล้ว มันก็โอเค มันก็มีเสน่ห์ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนแบบนั้น ก็ไม่จำเป็นจะต้องยิ้มตลอดเวลาครับ เป็นตัวคุณ แต่ว่าฝึกยิ้ม อ่าอย่างผมเนี่ยหน้าจริงๆผมก็หน้าหน้านิ่งหน้าโกรธหน้าดุเหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็ยิ้มนิดๆนะครับ เวลาพูดคุยก็เออมีรอยยิ้มบ้าง ถึงเวลางานเราก็จริงจังหน้าบึ้งตึงก็แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องยิ้มกับงานทุกงานก็ได้ คืออาจจะมีหลายหน้า แต่มีหน้ายิ้มด้วย ถ้าเกิดบางคนที่ยังไม่ค่อยยิ้ม รู้ว่าตัวเองยิ้มไม่เก่งยิ้มไม่เป็น ไม่ผิดครับ แต่ผิดแน่ถ้าเกิดคุณไม่ลองฝึกยิ้ม ฝึกมันฝึกมันบ่อยๆ ฝึกมันบ่อยๆ แล้ววันหนึ่งคุณจะยิ้มแบบธรรมชาติ คุณจะเห็นผู้ชายแล้วคุณจะยิ้มให้เขาได้อย่างมีเสน่ห์ เรื่องนี้จริงๆพูดกันยาวนะครับ ผมเคยพูดไปในคลิปหนึ่งแล้วแหละ จำไม่ได้ละนานแล้ว ผมเล่าให้ฟังสรุปสรุปกันแล้วกันนะครับ คือผมอ่ะกับเพื่อนตอนเรียนมหาวิทยาลัยเมื่อไม่กี่ปีมานี้นะครับ ผมเนี่ยชอบไปสุงสิงเล่นกับเพื่อนห้องหนึ่ง แล้วถัดออกไปอีกห้องสองห้องนี่แหละ ก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ เพื่อนผมที่ไปเล่นในห้องของเพื่อนคนนั้นน่ะ ทุกคนครับพูดเป็นเสียงเดียวกัน เทคะแนนเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนั้นมีเสน่ห์มาก และทุกคนก็สรุปได้ว่าเกิดจากรอยยิ้มและความจริงใจของเขา เขายิ้มให้กับคนที่เขามอง ไม่ใช่ยิ้มหว่านเสน่ห์นะครับ แต่เป็นรอยยิ้มที่เออดูแล้วมันพูดยากอ่ะ คือดูแล้วมันจริงใจอ่ะ เขายิ้มในเวลาที่ควรยิ้ม เขาเคร่งขรึมในเวลาที่ต้องทำงานอย่างจริงจัง แล้วมาสู่ข้อที่สอง อยู่ใกล้แล้วสบายใจ คุณเคยไปอยู่ใกล้ผู้ชาย หรือว่าเพื่อนของคุณผู้หญิงก็ตามเนี่ย คุณเคยไปอยู่ใกล้แล้วมีความแตกต่างไหม บางคนอ่ะ เราสนิทใจขนาดว่าเราไปอยู่ใกล้เขาเฉยๆอ่ะ เราก็ได้แบบไออุ่น ไอรัก ไอของความสุข ไอของความสบายใจแล้วอ่ะ ผมเคยไปอยู่กับพี่รูเมท ไปอยู่หอรวมในมหาวิทยาลัย แล้วพี่เขาอยู่ชั้นบนผมอยู่ชั้นล่าง ผมอยู่กับพี่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นพี่เมทจริงๆเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยอยู่ห้องนะ เขาก็นิ่งๆนะ แล้วก็เงียบห้องเงียบมากเลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมอึดอัด เวลาเขามาอยู่ด้วยกันแล้วอึดอัดไงไม่รู้อ่ะ แต่ทางตรงกันข้ามครับ ผมขึ้นไปอีกห้องนึงนะ พี่เขาเปิดหนังเปิดเพลงเล่นเกมกันโหแบบเขาเรียกว่าเสียงดังจริงจังมากเลย เรากลับนอนหลับได้เฉยเลยเว้ยเรากลับสบายใจเว้ยหรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนผู้หญิงเองนะก็จะมีบางคนนะครับที่ผมรู้สึกว่า เราเกรงใจเขามากเลยเราไปอยู่ใกล้แล้วเราไม่มีความสุขเลยอะกับเพื่อนอีกบางคนอะแค่เราไปใกล้เขาเราก็รู้สึกเรามีรอยยิ้มไปในตัวแล้วเว้ยเออยิ้มเองขึ้นมาเองเฉยเลยอะคือไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่ว่าก็รู้สึกเลยว่าเออเพื่อนคนเนี้ยทำให้เรารู้สึกสบายใจได้เราก็ยิ่งอยากไปอยู่ใกล้เขามันคือเสน่ห์แรกๆอะถ้าเกิดคุณมีนะไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มหรือว่าเอออยู่ด้วยแล้วใครๆก็สบายใจเนี่ย มันเป็นประตูเปิดทางให้เขาเข้าไปใกล้คุณได้ง่ายขึ้นให้เขาสามารถที่จะไปคุยกับคุณได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นนี่คือสองนิสัยผู้หญิงที่ผู้ชายหลงไหล